สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็เป็นการไปทัศนศึกษานะของนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ถึงป .สาม นะคะ plan ของวันนี้ก็คือไปที่กาญจนบุรีนะ ที่แรกนะคะเราก็มากันที่จามจุรียักษ์ร้อยปีนะคะ ต้นจามจุรีเนี่ยใหญ่มากๆนะคะ เด็กๆเนี่ยมาถึงก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่จริงๆนะ เด็กๆก็ขึ้นมานั่งถ่ายภาพรวมกันก่อนนะ ส่วนครูจิ๊บนะคะ ก็ถ่ายวิดีโอนะเก็บบรรยากาศนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือคอยเป็นช่างถ่ายภาพส่วนตัวให้กับเด็กๆนะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ไปอวดไปฝากผู้ปกครองกันนะ ถ่ายรูปเล่นได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็มีฝนปรอยๆนะเราก็เตรียมขึ้นรถกันนะคะ เพื่อจะไปในจุดที่สองนะคะก็คือ สกายวอล์ก at กาญจนบุรีนะคะ ตัวสกายวอล์กเนี่ยก็จะอยู่ที่อำเภ